เสีย
เธอจากแหกร้างแห่งไรที่ฝากไว้ไม่เรมราง เสียแรงมาว้าย โอ้โห ออกมาก็ไม่บอกด้วย เอ๊ะทำไมแม่ตะเคียน
ฉันไม่ใช่แม่ตะเคียน
ฮะ
แล้วคุณล่ะฮะ
ไม่ใช่นางไม้เหรอ
ฉันไม่ใช่นางไม้
โอ้สวยอย่างเงี้ยนะ
ถามหน่อย
ฮะ
คนหรือผี
โอ้ ผีจะหล่ออะไรขนาดนี้เล่า คน
ฉันก็คนไม่ใช่นางไม้นางตะเคียนหรอก
เหรอโทษวันนี้ตกใจแล้วก็มาไม่สู้ไม่เสียงอ่ะ
ฉันก็ตกใจมืดค่ำนานแล้วอ่ะ
นี่นี่ธุระ มารอแม่แล้วก็ เอ่อถ้าจะรีบไปธุระที่ไหนหรือเปล่าวะอยู่คนเดียวบอกตรงว่ามันมันกลัวแถวนี้ไม่ใช่พื้นบ้านด้วยนะ อยู่เพื่อนกันหน่อยได้เปล่าวะ
ถ้าอย่างนั้น ได้สิฉันก็มีเรื่องทุกข์ใจอยู่พอดีเลยกำลังหาเพื่อนคุยอยู่
เหรอ
จ้ะ
ดีดีดีแถวนี้นะ
ทำไมเหรอคุณ
แต่มันเงียบมันก็ดี
ทำไม
ก็มันเป็นทุ่งทั้งนั้นเลย ดูสิเห็นไหมว่าอะไรนะ
อะไรจ๊ะ
ทุ่งแสงทอง แสงสาส่อง อาบน้ำตา
แต่คนนี้มาถึงก็มาป้อเชียว
อาบ ผิวหน้า กลิ่นแก้มนวลชวนโลมลู ลม โชยชิวกลิ่นแก้มปลิววิว ลังสี อยู่ นวลปลางสันสางอารมณ์
ช่าง สารเส เหมือนพระเอกใน นิยาย อวดลวดลายใช้เชิงชายไม้ เชยชม หลอก ล่อลิ้มใช้ คมลิ้น คารม ใจ ไม้ คม อารมณ์ ไม่สมอุรา
โลกเขาสา มวลไม้หมู่ขมอน
ฟ้า อำพรทินกรผู้จันทราง
จมูกพี่แหลม คอแก้มการดา
ใจ กล้ากล้า ขอ แม่เท่ามือ
หนุ่มเอ้ยหนุ่มแสนจะกลุ้ม ไม่เคยเจอ